สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมบอนสีนะคะ ตัวนี้ชื่อว่าบอนสีอิเหนานะคะ เพื่อนๆจะเป็นพันธุ์พวกอ่าลูกไม้เนาะจะเป็นใบใหญ่ก้านยาวหน่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมบอนสีที่กัดสีแล้วนะคะ สิ่งสำคัญของการเลี้ยงบอนสีนะคะเพื่อนๆก็มีไม่กี่อย่างเองค่ะ คือหนึ่งเลยนะคะ ต้องเจอแสงหรือแดดนะคะ แดดก็เป็นประมาณแดดเช้านะคะ แค่ประมาณแดดเช้าหรือว่าแดดบ่าย คือแดดช่วงไหนก็ได้นะคะ สักครึ่งวันนะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่เจอแสงหรือแดดนะคะ มันก็จะไม่ค่อยออกสีนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือกัดสีแล้วเรียบร้อยนะคะ ใบใหญ่สมบูรณ์ อันนี้นะคะก็จะเป็นร่องรอยความเสียหายจากน้ำฝนนะคะ เพราะว่าอ่าโดนฝนเยอะหลายวันติดต่อกันก็อาจจะมีแบบว่าเชื้อรากันบ้าง อันนี้ก็ใบใหม่นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเกือบเที่ยงแล้วค่ะ ประมาณครึ่งวันแดดตรงนี้ประมาณครึ่งวันนะคะ จะเลี้ยงบอนให้เจอแดดเช้านะคะ หรือว่าแดดบ่ายนี่จะดีมากเลยนะคะ ส่วนดินนะคะก็จะเป็นดินพวกดินใบมะขามหรือว่าดินใบกัมปู แต่ถ้าให้ดีๆนะคะเพื่อนๆใช้เป็นดินใบกัมปูจะดีที่สุดเลยค่ะ นี่ฝั่งนี้นะคะนี่ของเราก็เลี้ยงแดดเลยนะคะ แดดเช้าเหมือนกันนี่เห็นไหมคะ อันนี้คือดินใบก้ามปูนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ น้องนางก็จะกัดสีดีขึ้นนะคะ นี่ไก่ราชาวดีนะคะ จากที่เคยอยู่ในร่มมาตลอดนะคะ ก็จะออกเขียวๆแบบนี้นะคะนี่ อันนี้พอเราออกมาเจอแสงประมาณร่วมอาทิตย์แล้วค่ะตัวนี้ เจอแสงแดดเช้านะคะ ก็เริ่มกัดสีดีขึ้นแล้วค่ะนี่เห็นไหมคะกำลังเริ่มกัดสีสวยเลยค่ะ นี่นะคะ ต้นเล็กต้นน้อยเราก็ให้เจอแสงแดดครึ่งวันเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ กัดสีสวยมากเลย ทางด้านนี้นะคะ ก็เป็นอิเหนาเช่นกันนะคะ นี่ก็กัดสีแล้วเช่นกันนะคะ เล็กๆน้อยๆต้นเล็กต้นน้อยนี่ก็กัดสีหมดเลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ อันนี้จะเป็นกระถางเล็กนะคะ แต่ว่าอ่าเราฝังเอาไว้ประมาณ สองสาม หัว มีลูกน้อยเกิดขึ้นเยอะเลยนะคะ นี่นะคะก็คือบอนสีอิเหนาเช่นเดียวกันกัดสีแล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนบอนที่เลี้ยงติดร่มมากเกินไปนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆนี่ก็คืออิเหนาเช่นเดียวกันนะคะ นี่นะคะ ก็กัดสีค่อนข้างน้อยมากเลยนะคะ จะติดเขียวมากกว่านะคะ ส่วนกระถางนี้นะคะเพื่อนๆก็เคยอยู่ใต้ร่มไม้มาก่อนนะคะ ก็คือแทบจะไม่ได้เจอแดดเลยนะคะ เจอแต่ในร่มไม้ตลอดเลยนะคะ ใบก็จะออกเขียวๆอย่างนี้หน่อยนะคะ กัดสีเล็กๆน้อยๆอย่างนี้เองค่ะเพื่อนๆนี่เห็นไหม ไม่ค่อยกัดสีเท่าไหร่แต่พุ่มนางใหญ่มากเห็นไหมคะ นี่นะคะ พุ่มนางใหญ่ อันนี้จะบอกก่อนนะคะว่าใช้หัว ปลูกเพียงหัวเดียวนะคะ นี่เห็นไหม อันนี้คือต้นต้นแม่ของเขาเลยนี่ อันนี้คือต้นแม่นะคะ ส่วนเล็กๆน้อยๆเนี่ยคือลูกทั้งนั้นเลยนะคะ ลูกที่เกิดมาจากเขี้ยวของเขานะคะ นี่เห็นไหมเยอะมาก จะบอกก่อนนะคะว่าต้น อ่า บอนอิเหนาพุ่มนี้นะคะ ปลูกไปแค่หัวเดียวแต่ว่าหัวของเขาค่อนข้างใหญ่หน่อย คือเราขุดขึ้นมาแล้วก็เอามาพักไว้ประมาณสองอาทิตย์เนาะ รอให้หัวแห้ง อันนี้แล้วตอนแรกเราว่าจะผ่า ก็ไม่ได้ผ่านะคะ เราก็เลยกลับไปปลูกต่อเหมือนเดิมนะคะ นางก็เริ่มแตกพุ่มมาแบบเยอะมากนี่นะคะ หัวเดียวนะ หัวเดียวจริงๆเลยนี่ต้นแม่ น้อยๆนี่คือต้นลูกทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะ นี่นะคะ คือบอนสีที่ติดร่มมากเกินไปนะคะ ก็จะออกสีประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ บอนสีการเลี้ยงบอนสีมันมีแค่ไม่กี่อย่างเองค่ะ ก็คือแสงแดดนะคะ แล้วก็ดินอ่าดินก็คือปัจจัยอีกหนึ่งอย่างเลยนะคะ ที่ทำให้บอนสีเราอ่าสวยสมบูรณ์นะคะ แล้วก็แสงแสงสักครึ่งวันนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ได้พุ่มนะคะอันนี้เราจะแยกเราก็แยกได้นะ แต่อันนี้เราจะเลี้ยงให้เป็นฟอร์มกอนะคะ อันนี้เราก็จะยกมาให้เขาเจอแดดเช้านะคะเพื่อนๆ น้องนางก็จะเริ่มกัดสีอ่ามากขึ้นนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูดินที่เราใช้ปลูกกันนะคะ นี่เลยค่ะ ดินของเราอันนี้นะคะ จะเป็นดินก้ามปูร่อนนะคะ จะไม่เขาเรียกอะไรไม่แน่นมากนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ผสมมูลวัวไปสักหน่อยเนาะ แค่นี้เองค่ะ ปุ๋ยอะไรก็แทบจะไม่ได้ใส่เลยนะคะ ดูต้นอวบมากใหญ่มากเห็นไหมค่ะ แล้วทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นดินที่เราใช้ปลูกบอนโดยเฉพาะเลยนะคะ อันนี้จะเป็นดินใบก้ามปูที่ เราร่อนมานะคะ เอาแต่เนื้อดินก้ามปูเนาะ เราจะไม่ได้ใส่ ใบไปด้วย อันนี้จะเป็นดินใบก้ามปูร่อนนะคะ นี่เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เวลาปลูกบอนบอนจะไม่แน่นนะคะ หัวมันจะไม่แน่นนะคะ แล้วก็ สารอาหารก็โอเคเลยค่ะ ตัวนี้ปลูกบอนแล้วงามนะคะ ดินใบก้ามปูว่าถ้าเพื่อนๆเลี้ยงบอนสีอยู่นะคะ
เอาเป็นค่ะ
ตอนนี้ถ้าเลี้ยงอยู่ในร่มมากเกินไปนะคะ เพื่อนๆลองขยับให้มาเจอแสงกันบ้างนะคะ รับรองค่ะบอนสีของเราจะสีสดสวยแล้วก็กัดสีเร็วขึ้นเหมือนตัวนี้เลยค่ะนี่เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็มาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ กับการเลี้ยงบอนสีและสิ่งสำคัญของการเลี้ยงบอนสีนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากคือดินและแสงนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้านะคะ เราจะหาประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆสำหรับสายที่ชอบบอนสีการเลี้ยงบอนสีนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันอีกนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ